เจ๊พี่น้อง วันนี้จะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันป่ะจ้าคอยก็สบายดีอยู่ มันอีหยังนี่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come eat with me. Them call, what they call แตงไทย I forget.
Shashlik.
Satay.
Satay shashlik.
Satay shashlik.
Prawn.
<laughs> Prawn. <laughs> Satay prawn and satay squid. My husband and my daughter eat prawn. I eat squid. <laughs> I eat octopus. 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 นี่ว่าสิ This sauce นี่บ่ซอสหิมะมากินอันนี้น้ำกัน Satay prawn, satay prawn and satay octopus. <laughs> Tell แฟนคลับสิอันนี้ delicious.
Yeah, very nice.
Very nice อ่ะ
Mm-hmm.
สวัสดีแฟนคลับก่อน Say hello เออ say hello, say hello to ลาสวัสดีลาก่อน
La, my girlfriend.
<laughs> ลาไปก่อนสวัสดีลาก่อน
Hello, La. How are you, darling?
How are you?
<laughs>
<laughs> พ่อใหญ่หูจักยายลาอยู่เด้ <laughs> พ่อใหญ่อ่านคอมเมนต์ยายลาอยู่เด้อสิบอกให้ <laughs> ยายลาเด้อสมันเต็นลา she say she okay, she want to come eat with you.
Mm.
<laughs>
She bite my head off instead, I think.
เอามากินน้ำกันพี่น้องทุกกูทุกคน ล้ำลูก ไม่ล้ำสิกุ้งนะ เต็มจานเลยพ่อกับลูกสัตว์เกี่ยง They work really hard.
Mm.
พ่อใหญ่กำลังไทย Work very hard. My daughter and my husband work very hard today.
อันนี้อัน ซอสอัน ซาเต้นะเฮ็ดเองเด้ เฮ็ดเอง ใส่อัน ใส่นั่นไหม บัก ถั่วดินถั่วดิน แซ่บ แบบนั้นจ้ะ ตอนนี้ว่ากำพะไง กำพะไงสวัสดียะล่ะ ว่าเป็นยะล่าคนหัวลุกหรอบ่ เกี่ยงได้มั้ย
No more for me, mate. All done.
ดันดิวนะ
Yep. <coughs> Very nice.
I'm a good cook.
You are.
Look. Have nothing to do now.
I haven't finished that job yet. Nearly finished. Just didn't line up the screws too good. But okay. Better than before.
Say bye bye to them.
Bye bye. Enjoy your meal. Okay. Thank you.
ไปเฮ็ดงานต่อเฮ็ดว่าทันแล้วเดี๋ยวน้อยหนึ่งก่อน เอาละ กินให้มันหมดลูกละกู น้องไทยมาก ซาเต็นน้องไทยมาก น้องไทยเป็นนางเอกหลังไม้ดอกจ้ะเป็นแต่นางเอกหลังไม้น้องไทยจ้ะ น้องไทยขี้อายกล้อง มองเห็นสัตว์ก็ลูกละ มันใช่กู
บ่ชอบ บ่ชอบ
ไม่ใช่จ้ะ
แม่ดำ
ไม่ใช่น้องแค่ว่าแม่ดำ ดำมา เสน่ห์ แก ก็ยิงทั้งพวงเนาะใครจะมาสมัครมาสมัครเป็นลูกเขยก็มาเด้อมาสมัครเป็นลูกเขยยายชมพู เดี๋ยวที่รายงานนี่ ล้ำลูกปลาหมึกล้ำ
กุ้งล้ำ
กุ้งล้ำเหรอกุ้งมันยืดงืดเหรอลูกล่ะ ว่าแม่อยากเป็นยืดงืดไงไม่
มันควบ
มันกรอบกรอบมันใช่ว่ากุ้งมันกรอบกรอบกุ้งมันกรอบ พอเห็ด พลอย รีคันสิ I not eat yet but I know crunchy because I do all the time so I know my daughter and my husband love to eat prawn satay prawn. I eat octopus. เลิศสมันจัง น้ำจิ้มมันแบบสุดยอดเลย เข้มข้น บอกให้ กินอิ่มเราไปเห็นงาน เจ้านายเจ้านาย เจ้านายอิ่มแล้วนะไปทำงาน คนใส่เจ้านาย พอกินหมดแล้วสองใหม่ใหม่ที่สาม สี่ ห้าหกเจ็ดใหม่หมด พญากินสามใหม่
ฮะ
พญากินห้าใหม่ แล้วปล่อยปองกินห้าใหม่ โอ้กันนะโอ้ปัญญาโอ้กับแม่ครับปอ ไม่กันงงเดี๋ยวเธอได้นั่งอ๋อ พญากินห้าใหม่ หมดกี่ใหม่แล้วลูก
อันที่สองอยู่
อันที่สองอยู่น้องไทยกินซ่าพ่อเป็นกินเร็วคอยก็กินเร็วไง เลิศ สมัยจันเลย ไม่ได้เห็นงาน What you guys have for lunch today? Come eat with me. Octopus satay. Satay prawn. Look.
มาเถอะ
น้องท่านก็ซอยพ่อเนี่ยเหตุการณ์ซอยพ่อเหตุงานจะเป็นลม
มันได้
เต็มเลยนะแค่หลุดเลยนะคนนั้นอ่ะ
ฮะ
แค่หลุดเลยนะคนนั้นอ่ะ
เคียวรุด
สองที่เลย สองที่เลยนะเขาตีกันอ่ะ นัวค่ะเนาะเข้มข้นนั่นเนาะ อันพ่อกับลูกพากันมัดอันนั้นไหม กระถางดอกไม้มันใหญ่ หนักขนาด ต้องใช้เก็บเป็นลมพากันหิว คอยก็ให้กับข้าว คอยก็ไปซอยเป็นพักๆแล้วค่ะมันหนักนะพอลูกก็ห้อง มาซอยแล้วมาซอยเนี่ย คอยก็แล่นไปให้กับข้าวคอยให้กับข้าวพากันอันเฮ็ดงานแล้วเราก็ได้กินข้าวไง
กินข้าว น้องเลยกินข้าว
<laughs> น้องเฮ้ยกินข้าวเลย ปออู้ตามแม่
ทำไมนั่งอินน้ำน้องหันหัวหมดก่อน ไม่กินกับหนังโตสั้นนะ ไม่แน่สิ
โต๊ะใส่โต๊ะ ยางหมด แขนน้อง
<laughs> ก็สิว่าหยังข่อยก็ลืมสิว่าหยังน้องลืมหมด ขี้ลืมคิดไว้แล้วว่าสิบอกลืม อืม หมอ ข่อยว่าสิว่า ผัก ก็ใส่ หอมขาว อัน โอเคเคีย เขียเทศ ครับสิกันเนี่ยผักค่ะ ตอนแรกว่าสิเอา แครอท มาสานใจเนี่ยพอแล้วเถ่าพักร้ายแล้วสั่น โอเค ไม่เอา ไปคนเดียว
เขาลงคงเคร่งกัน
โอ้น้ำจิ้มเต็มถ้วยเขากินหมดเลยเนาะ ไม่มันหลับเต็มมาแล้วมันล้ำไหม เข้มข้นนะ
รู้หรอ
โอ้ของน้องใส่น้ำเลยแม่กันปะ น้องใช้ตำถั่วดินมาแค่นั้นแล้ว ก็ขัวถั่วดินนะขัวแล้วให้น้องแท้ตำ เอามาใส่กับนี่ใส่กับน้ำจิ้ม ใส่ถั่วหนักมันมาน้องปะ ตำเพราะโคโลกโคเล็กเนี่ย ตำเพราะแบบว่าไม่ให้มันแหลวคักไหม เลือดถึง มันกระเด็นเตี้ยแม่ง เอาซ้ำหน่อยให้แม่จะบุละ
น้องน้องคิดจิ
แล้วลองช่วยเจ๊ล่ะ ไม่ยืมอ่ะ ก็จะตักทัวนะทัวตรงนี้
นี่กับมีเต็มแค่ ไม่ถ้วย
นั่งเดี๋ยวลูกยากเลยคนนี้น่ะเท่าแล้ว ไม่ไงไม่ได้รู้เกียด Come eat with me. Come on, come on, come on, come on.
Can do.
ดำดีวะ You a hero.
I am.
อ๋อนี่แม่กะนั่นปอกกินสามไม้กะนั่นไม่แม่เอารวมกับของปอ
กะ
ปอกกินประมาณสามไม้
กะ อันนี้กี่ไม้
แม่นี่ไม่แม่มดเนี่ย น้องก็ว่าปล่อยมากินเร็วห้าไม้ถึงได้อย่างแม่
กะ แม่ก็บอก น้องว่าจะได้แม่ก็ว่าจ้าเนาะ พ่อจะกินไหมเหรอพ่อกินกุ้ง
แล้วแต่แม่เธอ